ไผ่หลอดครับ ดูดิ โอ้โห นี่ความยาวนี่นะ สวยมากแต่น่าจะเป็นกอเก่ามากเลยครับนี่ กอเก่ามากๆนี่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  ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา วันนี้ลุงกลมอยู่ที่สวนในดำ อำเภอช่องตะโก อำเภอทุ่งตะโกไม่ใช่ช่องตะโกนะครับจังหวัดชุมพรครับมาดูสวนไปก็ดูไปทั่ว ลองดูนะเราจะไปห้องน้ำนะครับแล้วก็เห็นไผ่ นะครับเห็นไผ่ไปดูสิไกลๆนี่มันคือไผ่อะไรไปดูกันไป โอ้ไผ่หลอดครับ ดูดิ โอ้โห นี่ความยาวนี่นะ สวยมากแต่น่าจะเป็นกอเก่ามากเลยครับนี่ กอเก่ามากๆนี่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 ดูดิครับนี่โดยประมาณนะครับประมาณสามเมตรกว่าๆน่าจะเป็นกอเก่าอ่าความสูงก็สูงมากแล้วดูดูลำลำเท่าตลอดอ่าดูด เขาเรียกว่าชาไข่มุกเอาง่ายๆนะ ลำประมาณหลอดดูดชาไข่มุกนะครับนี่โอ้สวยงามครับแต่ผมไม่รู้จะถามใครนะคาดว่าน่าจะเกินสิบห้าปีแล้วมั้ง น่าจะเกินสิบห้าปีแล้วครับดูดินี่ ดูหน่อของเขาสวยงามครับแต่มันก็มีความโตต่างกันนะครับ นี่คือไอเดียที่ลุงเคยคิดอยู่ว่าถ้าเราปลูกจำนวนมากแล้วอายุมันพอสมควรเนี่ยเราจะใช้แทนรีด รีดคือ R W E D รีดที่แปลว่ากกครับแต่เขาไปใช้ทำอาคารที่เป็น ตัวที่เป็นเขาเรียกอะไรเนาะ เขาเรียกกำแพงอะนะระแนงอะไรก็ได้แล้วก็บนหลังคาเนี่ยเขาใช้รีดคือกกแต่เราจะเอาตัวนี้แทนครับดูดิมันสวยงามครับแต่นี่เราไม่เห็นนะครับนี่อ่ามาดูครับชัดๆเลย อันนี้ชัดเจนครับชัดเจนเลย นะครับนี่สวยงาม นะครับ นี่คือไผ่หลอดครับ อ่าสวยงามครับสวยงามอ่าโอเคนะครับนี่นี่คงจะคงจะเก่ามากๆแล้วล่ะ สิบสิบห้าปีมันก็จะใหญ่อย่างนี้แต่ว่ามันอยู่กอเดียวด้วยนะถ้าเราไม่อยากให้ใหญ่มากวิธีการคือปลูกเบียดครับปลูกเบียดปลูกชิดครับอ่าถ้าเกิดเราจะเพื่อใช้งานนะครับเราก็จะต้องตัดแต่งนะครับดูแลเขาตามความต้องการที่เราจะใหญ่ขนาดไหนแล้วก็ลำที่ต้องการประโยชน์ของเขาล่ะครับแต่นี่จากที่ลุงมองนี่ก็ยังว่าเป็นสิบสิบปีแล้วครับเนี่ย เป็นสิบสิบปีก็ตกใจเลยครับนี่ ตกใจเลยนะ ก็น่าจะเป็นกอเก่ามากๆเลย นะครับ ถ้าเราไม่ให้ใหญ่ก็ปลูกเบียดปลูกชิดแล้วก็มีการตัดแต่งตลอดเวลานะครับนี่คือชื่อวิทย์เขาคือ Neohusua mekongensis ครับ อ่าโอเคนะครับขอบพระคุณในการติดตามครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ